สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนปล่อยบอทนะสำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นในโหมด AI นะหรือว่าไต่ rank AI แล้วขี้เกียจเล่นเองนะอยากปล่อยบอทให้มันเล่นเองนะ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนมานำเสนอนะ แล้วก็จะบอกวิธีการจัดแผนในโหมด rank AI ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นกับ AI แต่ว่าชอบไต่ rank AI นะอ่ะวันนี้ผมก็เลยมีแผนมานำเสนอ โอเคฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ที่จะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก่อนที่เราจะไปจัดแผนเราต้องมาเรียกสไตล์โค้ชกันก่อนเลยนะ สไตล์โค้ชฮะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะ จะมี position game long ball counter long ball out wide แล้วก็ quick counter นะ แต่สำหรับสายฟรีฮะพวกการ์ดเขียวการ์ดม่วงนะ ผมขอแนะนำให้เป็นสไตล์พวกquick counter นะโค้ชคนไหนก็ได้ แต่จะไม่แนะนำให้เล่นพวกสไตล์position game long ball long ball counter หรือ out wide นะ เพราะว่าสไตล์พวกนั้นก็ต้องมีตัวนักเตะที่ ยังไงอะค่า stat เยอะนิดนึงก็ซึ่งว่าต้องเป็นสายเติมใช่ไหม ดังนั้นฮะสำหรับสายฟรีในวันนี้ฮะผมก็เลยแนะนำเป็นสไตล์ Quick Counter นะ โค้ชที่ผมจะใช้ก็จะเป็นโค้ชนี่เลย โจเซ่มูรินโญ่นะที่ผมจะใช้นะ ก็จะเป็นสไตล์ Quick Counter จะๆเลยนะ โอเคฮะหลังจากที่เราได้โค้ชในสไตล์ Quick Counter เรียบร้อยแล้วนะเราก็มาเรียก base team setting นะ base team setting ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นของ ทีมชาติญี่ปุ่นนะ ที่จะมาด้วยระบบหลัง3นี่ฮะก็มาที่ทีมชาติแล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นเลย หลังจากนั้นก็ไม่เรียกแผน default formation นะ แล้วก็ไม่ต้องไปปรับแผนอะไรมากมายนะ ต่อมาฮะก็จะเป็นการจัดตัวนะ การจัดตัวนี้ก็จะมีtrick เล็กๆ น้อยๆนะ นั่นก็คือห้ามมี off style นะ ต้องใช้นักเตะให้ตรงตามตำแหน่ง แบ็คขวาก็คือแบ็คขวา แบ็คซ้ายก็คือแบ็คซ้าย แล้วมันก็จะมีให้เรียกAI สไตล์ด้วยนะ ถ้า AI สไตล์ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ โอเคถ้าเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเลยนะผู้รักษาประตูในที่นี้ผมใช้เป็นเดวิด DKR นะร่างการ์ดเขียว ก็จะเป็นผู้รักษาประตูตัวรุกนี่ หรือไม่ก็เป็นผู้รักษาประตูที่ตัวเองชอบเลยแล้วกันนะ ในส่วนของ3เซนเตอร์ฮะ3เซนเตอร์นี้ก็จะเป็นในสไตล์ปั้นเกมนะ หรือว่า build up นะ ก็จะเรียกใช้เฉพาะการ์ดเขียวในที่นี้นะ ผมก็เรียกใช้เป็น เวอร์จิลฟานได ลูลิเกอร์แล้วก็อีกหนึ่งคนนะ แต่ว่าต้องหาก่อนแป๊บหนึ่งนะมัน มีจำนวนจำกัดเหลือเกินนะการ์ดเขียว โอเค นี่ก็ ลูลิเกอร์ก็สามคนนี้ก็จะเป็น ในสไตล์ Build Up นะ ทั้ง 3 คนเลย เราเข้ามาดูนะ AI หรือสไตล์การเล่น AI แต่ว่าต้องขอบอกกันนะว่า สไตล์การเล่น AI นี้จะไม่แสดงผลในโหมด PVP นะ มันจะแสดงผลในโหมดที่ให้ AI ควบคุมนะเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายอยู่แล้วก็สไตล์การเล่นนะ เราก็เข้ามาดูเลยนะ ถ้าเราชอบสไตล์ไหนก็เอาสไตล์นั้นก็ได้นะ นี่ถ้าตามนี้เลย 3 ตัวนี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญบอลยาวทั้ง 3 คนเลยนะ สไตล์บิวอัพนะ นี่รวมถึงเวอร์จิลฟันไดด้วย อ่ะ ประมาณนี้นะในส่วนของเซนเตอร์ ในส่วนของกลางรับทั้งสองตัวนะ ผมขอแนะนำเลยนะ ต้องเป็น box to box นะ ถ้าไปเอาเป็นโอเชเชเตอร์หรือว่าตำแหน่งอื่นนะ มันมาเล่นตำแหน่งนี้ไม่ได้นะ คือว่าไล่บอลไม่สุดนะ เพราะว่านี่คือโหมด AI นะ ดังนั้นผมแนะนำให้เป็นในสไตล์ box to box ก็ตรงตามตำแหน่งเลยก็ box to box สายรับนะ ก็จะมีไลอันกับวันแบนแล้วก็ นาโตลี่นี่ทั้งสองคนนะ ก็จะเป็นสไตล์ box to box สายรับเลย เอาไว้คอยวิ่งไล่บอลนะ แล้วส่วนปีกทั้งสองข้าง นี่มันจะมีเทคนิคอีกนะ ผมก็จะเรียกเป็นสไตล์ hole player นะ หรือไม่ก็สไตล์อื่นก็ได้ แต่ว่าให้ดูตรงนี้นะ ให้ดูสไตล์การเล่น AI ด้วย มันจะมีบอกอยู่นะ ถ้าใครอยากได้ตัวพลิ้วๆ หรือว่าตัวคล่องๆ มันจะมีแท็กติกอยู่ ก็เข้ามาดูที่คารุมิโตมะแล้วก็สไตล์การเล่น AI เห็นไหม นี่ฮะ ก็มีจอมหลอกล่อ เลี้ยงตะลุยหลบอะไรก็ว่าไปนะ หลายอย่าง แต่ว่ามันจะไปแสดงผลในโหมด AI นั่นแหละ เลี้ยงสับขาหลอก หรือว่าเลี้ยงหักหลังอะไรก็ว่ากันไปนะ ตามสไตล์ของตัวนักเตะเลยนี่ฮะสองคนนี้ผมก็จะเรียกเป็นคารุโตมะ แล้วก็อีกหนึ่งคนก็จะเป็น hole player เหมือนกัน แล้วก็ในกลางรุกผมก็ใช้เป็น hole player ทั้งสองคนเลยนั่นคือบรูโน่ แฟร์นันเดส แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่ก็จะเป็นสไตล์ hole player ทั้งสองคน พูดง่ายฮะแผนนี้มี hole player ทั้งหมด 4 คนนะก็คือปีกสองข้าง แล้วก็กลางรุกทั้งสองคนก็จะรวมเป็น 4 นี่ฮะบรูโน่ แฟร์นันเดสแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่ในส่วนกองหน้าก็จะเป็น goal poacher นะ ในที่นี้เขาก็ใช้เป็น goal poacher แท้ๆเลยนะนั่นคือเออร์ลิงฮาแลนด์ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดได้นะ102นี่ฮะนักล่าดักยิงหรือว่า goal poacher นะ ก็หาตัวที่มี AI เยอะๆแล้วกันนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของการจัดตัว ต่อมาฮะการตั้งค่าแท็กติก การตั้งค่าแท็กติกผมก็จะตั้งค่าเปลี่ยนตัวเองนะ ก็เอาเป็นยืดหยุ่น แล้วก็ตั้งค่ากระดักล้ำหน้า แล้วก็เปิดการปรับเปลี่ยนเลเวลการรุกกับรับเนี่ยเป็นอัตโนมัติด้วย ในส่วนแท็กติกนะ ก็การเตะมุมก็แล้วแต่เลยนะ ใครถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลย แต่ส่วนตัวขอให้เป็นแบบง่ายๆแล้วกัน ก็เตะมุมซ้ายก็จะเท้าขวานะ เตะมุมขวาก็เท้าซ้าย นี่แบบนี้เลยในเรื่องอื่นก็ แล้วแต่ความชอบ แล้วก็ในเรื่องการเอาเซนเตอร์ขึ้นโหม่งก็ แล้วแต่เลยนะถนัดแบบไหนก็แบบนั้นเลย มันก็ไม่มีข้อจำกัดอะไรนะ ในการที่จะเอาเซนเตอร์ขึ้นไปโหม่งก็ได้ หรือไม่เอาขึ้นไปโหม่งก็ได้ แต่ว่าต้องยอมรับด้วยนะว่า ถ้าเราโดนโต้กลับนี่หลังโบแน่นอนนะ ในส่วน tactic coach ฮะ ก็ผมจะไม่ตั้งนะ ก็จะปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติของตัวนักเตะเลยนะอ่ะต่อไปให้ก็จะเป็นหน้างานนะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะ โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด Rank AI นะ นี่ก็เป็นแผนสำหรับคนที่ อยากเล่นในโหมด Rank AI นะ แต่ไม่ชอบเตะเองนะ อยากให้ AI เตะเองก็ ลองเอาแผนนี้ไปใช้ดูนี่ฮะ ก็รูปแบบเกมก็สไตล์ Quick Counter นะ หลัง 3 ก็จะเน้นการโต้กลับเร็ว แล้วก็การไล่ pressing อย่างดุดัน นี่ฮะ นี่เซนเตอร์แล้วก็เอาเรื่องอยู่ บอลอยู่ที่คารุมิโตมะฮะ นี่ฮะให้สังเกตตัวนักเตะเห็นไหมถ้ายิ่ง AI ยิ่งเยอะนะ สไตล์การเล่น AI ยิ่งเยอะยิ่งเก่งนะ เออ มันจะอยู่ตรงนี้ด้วย บางคนไปมองที่ stat นะ บางที stat มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะ ถ้า AI สไตล์การเล่นไม่เยอะ หรือไม่ดีเท่าไหร่นะ นี่ฮะ บอลออกข้างมาเทโอเฮอร์เนส เห็นไหมยึกยึกยักยักแบบนี้คือสไตล์การเล่น AI นะ มันจะแสดงผลในเฉพาะโหมดที่ให้ AI ควบคุมเท่านั้นนะ บางคนยังเข้าใจผิดอยู่นะว่า มันจะแสดงผลในโหมด PVP ด้วยนะ มันไม่แสดงผลนะ บอกตรงนี้ไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่ มันแสดงผลเฉพาะตอนที่ให้ AI ควบคุม นั่นคือหมายถึงว่าให้เล่นแบบเนี้ย ให้ AI เล่นนะ แล้วเรานั่งดูอ่ะนี่แหละ คือว่ามันจะแสดงผลเห็นไหมคารุมิโตมะอะไรพวกเนี้ย ยึกยึกยักยักอะไรอยู่เห็นไหม นี่ครับบอลอยู่ที่คารุโตมะจับลั่นนิดนึง โอเค โทนี่ดามออกข้างมา บอลอยู่ที่รามินยาเมา เลี้ยงขึ้นมา ปื๊บปื๊บเห็นไหมยึกยึกยักยักเนี่ย อันนี้คือสไตล์การเล่น AI เลย ความฉลาดนะ ความสมดุลก็อยู่ตรงนี้เลย ในส่วน stat ก็จะเป็นแค่ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่ง บอลอยู่ที่ไรอันกาวันแบส ริงฮาแลนด์บูโน่แฟนเดสยิงยักหนึ่งทีฮะไมโครเรเซ่ติดบล็อก และเป็นเกมโต้กลับ บอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโด ออกข้างมาให้ลามินยามาไม่ได้ฮะ บอลอยู่ที่เออร์ลิงฮาแลนด์ หนึ่งจังหวะหนึ่งที ลูกนี้ไมเคิลโอเซ่แทงสวยให้บรูโน่แฟร์นันเดสเรียบร้อยฮะ นี่ฮะรูปแบบแผนก็ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นเน้นการโต้กลับเร็วนะสำหรับสายฟรีนะ ถ้าใครจะเล่นสาย position game มันก็ต้องยังไงต้องเติมกันหน่อยนะ ให้ตัวนักเตะมันเก่งๆหน่อย เพราะว่าสาย position game มันจะ ช้านิดนึงนะ ถ้าเราจะให้ AI เล่นเองมันก็ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะ ก็เลยคิดว่าถ้าจะสายฟรีจริงๆก็ต้องเป็นสายQuick Counter นะ เพราะว่าตัวนักเตะมันจะวิ่งไล่วิ่งบีบกันช่วยกันดีนะ โอเคฮะบอลอยู่ที่เทโอเฮอร์เนส ตัดได้สวยฮะเวอร์จิลฟานไนบอลอยู่ที่ เดวิดดีเคอาเล่นสั้นมาที่เวอร์จิลฟานไนออกข้างมาลุยเกอร์ นี่ฮะ บอลอยู่ที่รูดิเกอร์ คารูมิโตมะ ยังไปไม่ได้ แล้วอันกาวันแบชแทงออกข้างมาให้คารูมิโตมะ คารูมิโตมะเนี่ย stat เนี่ยไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าพอมาเล่นให้ AI เล่นเองเนี่ยถือว่าเก่งเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับคารูมิโตมะนะ นี่ฮะปื้มให้ box to box ไล่บอลดักสวยเห็นไหม แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะ ทีมเราก็ยังนำอยู่นะ1-0 โอเคฮะ แล้วก็มาดูในครึ่งที่ 2 กันต่อ ก็เหมือนเดิมนะ ก็นักเตะก็จะไล่ pressing กันในตามสไตล์ quick counter นะไล่ pressing นี่ก็ถือว่า ถ้าในจะให้ AI เล่นเองในโหมด AI นะ แนะนำต้องเป็น Quick Counter อย่างเดียวเลยนะ ถ้าไปเล่นพวกสไตล์ Possession Game หรือว่า long ball หรือว่า long ball counter อะไรพวกนี้ต้องเป็นนักเตะที่เติมนิดนึงนะ ต้องเป็นสายเติมนะ ถ้าเป็นตระกูลนั้นนะ เพราะว่าค่าพลังนักเตะมันจะเอื้อกว่ากันเยอะนะ ถ้าเป็นสายเติม แต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีพวกการ์ดเขียวการ์ดม่วงอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้เป็น Quick Counter นะย้ำอีกทีหนึ่งบอลอยู่ที่บูโน่แฟนเดนยกบอลลูกนี้ให้เอริงฮาแลนด์ไม่ได้ฮะ โอเคสวยบอลอยู่ที่ไรอันกาวันแบชแหมติดลูกนี้ครับโทนี่อดัม แล้วออกข้างมาให้ที่ลามินยาเมา แทงมาลูกนี้ โอ้ยังไงฮะบอลอยู่ที่คริยันเปเป้ คริยันเปเป้โอเค ออกข้างมาเทโอเฮนเดสตบ cut back ลูกนี้ไม่ได้บอลอยู่ที่เวอร์จิลฟันได บอลอยู่ที่ไรอันกาวันแบชออกข้างมา ก็จะใช้ความคล่องไปนะ ถ้าใครอยากชอบสไตล์ยิงยิงยักยักหน่อยก็เรียก AI เยอะๆออกข้างมาคารุโตมะตบเข้าในมาให้เร่งฮาแลนด์เรียบร้อย นี่ฮะสไตล์ quick counter มันจะเหมาะกว่านะสำหรับสายฟรีนะ หรือว่าสายไม่ฟรีก็ได้นะ ก็เล่นได้หมดนะ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องจัดตำแหน่งให้มันตรงแค่นั้นนะ แต่ว่าแท็กติกหลักก็คือการจัดตำแหน่งนะ ถ้าเราจัดตำแหน่งตรง มันก็จะเล่นง่ายนะ แต่ว่าถ้าเราไปใช้พวก off style หรือว่าอะไรเนี่ยจะเล่นยากหน่อย
Number 9,
โอเคฮะขึ้นนำไปแล้วฮะ2-0แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็จะปล่อยให้ AI นะ ปรับเกมรุกเกมรับเองนะ ตอนนี้เราเล่นเป็นเกมรับนะ ถ้าเราไปเล่นเกมรุกตลอดเวลาเลยนักเตะค่าพลังมันลดลงเรื่อยๆนะ stamina มันก็จะหมดเร็ว โอเค เราได้ฟาวล์ฮะ เร่งฮาแลนด์ฮะโดนนิดเดียวก็ล้มแล้วฮะ ได้เป็นลูกฟรีคิก จะเปิดโดย โตนาลี่ โอเค เล่นสั้นฮะ ยกมาลูกนี้ให้เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้ บอลอยู่ที่เวอร์จิลฟันไดออกข้างมาเทโอเฮอร์นเดสจะเข้ากลางมาเข้ามาแวนก้า โทนี่ดำ ลามินยามาล โอลินการ์ด แทงลูกนี้ให้คริสเตียโนโรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโดโอเคดักได้สวยนะโตนารี ไปที่บรูโน่ฟาเนสออกข้างมาให้คารุมิโตมะ แทงลูกนี้ติด ไปที่ฮาคิมี่ดักได้สวยฮะไลอันกาวันแบดแล้วเป็นเกมโต้กลับ แทงลูกนี้มาสวยนะให้เออร์ลิงฮาแลนด์ เออร์ลิงฮาแลนด์กระชากมาหนึ่งที คันไปลูกนี้ติดบล็อกนะฮะโทนี่ดำ แล้วก็โยนยาวมา บอลอยู่ที่ลามินยามาล สวยเจอแย่งคืนฮะกำลังบอกว่าสวย เหลียขึ้นมาฮะลามินยามาล ออกข้างมาให้อูริงกาส โยกมาลูกนี้เกือบโดนฮะ ถึงกับโบยฮะเดวิดดีเคอา
Substitution in progress.
ได้ไปลูกตั้งเตะฮะเดวิดดีเคอา เล่นสั้นมาที่รูดิเกอร์เจอไล่ pressing เร็วฮะ โยกข้างมาให้คารุมิโตมะ สเต็ปสวยนะคารุมิโตมะนะชอบเลยนะให้ปล่อยให้ AI เล่นเองนะ แต่ว่าถ้าเราจะไปเล่นเองมันก็ไม่ได้แบบนี้หรอกนะ โอเคบอลอยู่ที่ฟิลโฟเดน
Has been indicated.
โอเคดักได้สวยฮะแลนกาวันแบช เอริงฮาแลนด์ แล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ2-0โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนปล่อยบอท AI นะสำหรับคนที่อยากไต่ rank AI แต่ไม่ชอบเล่นเองนะชอบให้ AI เล่นนะก็ลองเอาแผนนี้ไปใช้ดูนะแล้วก็การ จัดตัวผู้เล่นนะที่สำคัญก็คือจัดตัวให้ตรงตำแหน่งแล้วห้ามมี off style นะเพราะว่านักเตะ off style มันจะเล่นยากนิดนึงนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นที่หนึ่งกับเขาบ้างก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ